สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่นกจะมาทำหัวข้อ คนที่คุณตั้งใจรอเขาจะกลับมาไหม คนที่คุณตั้งใจรอเขาเนี่ยเขาจะกลับมาหาคุณหรือเปล่า มันต้องมีแหละบางคนบางท่านนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ มีพลังงานของคนที่รอคอยคนรักอยู่ เราก็หวังว่าลึกๆเขากลับมาแหละเนาะ เข้ามาซูมเข้ามาดูเข้ามาดูพลังงาน ที่อาจารย์แต่ละท่านเขาทำกันหรือไปดูไพ่ส่องแบบเนี้ยก็มีพลังงานของคนรอคอยเราทำคลิปนี้ดีกว่าวันนี้หัวข้อนี้นะคะ คนที่คุณตั้งใจรอเขาจะกลับมาไหมนะคะ ใครที่มาเจอพี่นกเป็นคลิปแรกในคลิปนี้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เมื่อคุณกด Subscribe แล้วนะคะ แล้วก็พี่นกมีรับดูดวงส่วนตัวด้วย ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวแบบแม่นยำเป็นดวงของคุณเองเลย ก็เข้าทักหาเข้ามาคุยกันได้นะคะ คนที่มีงบน้อยก็สามารถดูได้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่คุณตั้งใจรอเขาจะกลับมาหรือเปล่านะคะ แล้วพลังงานนี้อย่าลืมนะคะว่ามันเป็นพลังงานสุ่มพลังงาน Random นะคะ อาจจะตรงกับบางคนบางท่าน หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ หรืออาจจะตรงบางส่วน อาจจะตรงแค่ครึ่งเดียวนะคะก็ได้ เพราะอย่าลืมว่าเนี่ยคือพลังงานสุ่มนะคะ พลังงานรวมพลังงาน Random นะคะ ที่มีกันหลายๆคนเข้ามาดูมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณ เพราะอย่างนั้นก็มาดูแล้วก็ไม่ต้องแอนตี้ก็ไม่ต้องซีเรียสเก็บไปโศกเศร้าเป็นดวงของตัวเองก็ก็ดูถ้ามันตรงเป๊ะเลยกับเรื่องของคุณก็ใช่นะแต่ถ้ามันไม่เป๊ะมันก็อาจจะตรงบ้างบางส่วนก็ได้ ก็อย่างที่แจ้งไปทุกรอบนะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสก็ถือว่าเราเข้ามาดูเหมือนนิยายดูเรื่องละครแบบนี้ให้ดูเป็นเรื่องบันเทิง แล้วก็จะได้เป็น guideline ชีวิต หรือความสัมพันธ์ของเราเป็นแนวนี้ไหม เราจะได้ guideline ได้นะคะ อืมนะ มาค่ะ หรือว่าถ้าคุณไม่มีปัญหาความสัมพันธ์หรอก แต่คุณอยากเข้ามาดูแบบสนุกสนุกนะฮะ ก็ได้หมดนะคะ คลิปของพี่นกก็สามารถดูได้ทุกรุ่นทุกวัยเลยนะคะ ไม่มีกำหนดว่าเออคุณวัยไหนดูได้วัยไหนดูไม่ได้ไม่มีนะคะ ดูได้ทุกคนนะคะ มาค่ะ เขาคนนี้ ที่คุณรออยู่ เขาจะกลับมาไหมนะคะเขาคนนี้ที่คุณรอเขาอยู่เขาจะมีโอกาสกลับมา โอ้โห กลับมาพลังงานของชาวทางไกล คนคนนี้น่าจะอยู่ไกลคุณ ถามว่าเขาคนนี้จะกลับมาไหมกลับมานะคะ พลังงานเนี่ยเหมือนเขาเตรียมพร้อมที่จะกลับมาหาคุณแล้วว่านะคะ กลับมาค่ะ พลังงานแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยกลับมาแน่นอน เดี๋ยวพี่นกเปิดก่อนนะ เปิดหมดก่อนแล้วเดี๋ยวอ่านทีเดียวดีกว่าแบบนี้ง่ายดีนะคะ อืม แปดเหรียญนะคะเพื่อนๆเนาะ The Chariot แล้วก็แปดเหรียญอะไรอีกคะ สองสามถ้วยนะคะเขาคนนี้จะกลับมาไหมคนที่คุณรอเขาอยู่เนี่ยนะคะ เขาจะกลับมาไหมนะคะ The Sun นะคะ พี่นกเปิดก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยอ่านทีเดียวนะคะ เขาคนนี้จะกลับมาหรือเปล่านะคะ พี่นกจะเปิดสิบใบนะก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะคะ ได้พลังงานดีไม่ดีอย่างไรเราก็ดูเอานะคะ อืมนะคะเขาคนนี้จะกลับมาไหมอ่ะคนที่คุณรอเขาอยู่เนี่ยชะเง้อชะแงรอคอยแต่เขา เขากลับมาไหม เขากลับมาหรือเปล่า เขาคนนี้จะกลับมาไหมนะคะห้าไม้เท้าเนาะแล้วก็อะไรอีกคะ The Wheel นะคะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็อะไรอีกคะ สองดาบนะคะ ใต้สำรับคืออะไรเออพี่นกก็ไม่ได้สับไพ่เลยเนาะลืมนะคะ ไม่ได้สับเลยไพ่อะ โอเคเขาคนนี้กลับมาไหม ชัดชัวร์ที่สุดเลยพลังงานไพ่สวยมากสวยมากเพื่อนๆนะ The Chariot แปดเหรียญสามถ้วย The Sun พี่นกคิดว่าถ้าคนที่อ่านไพ่บ่อยเห็นหน้าไพ่เนี่ยพี่นกคงจะต้องไม่ไม่ไม่ต้อง อ่าไม่ต้อง พูดเยอะแยะมากมายคุณคงเข้าใจแล้วว่าเขากลับมาไหมกลับมาค่ะแต่ตอนนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์ของคนที่กำลังลังเลอยู่อยากกลับมาจะแย่อยู่แล้วแต่เมื่อพลังพลังงานของสองดาบเนี่ยมาขยายกับไพ่ ดีหมดเลยพลังงานแบบนี้กลับค่ะเพื่อนๆตอนนี้เขากำลังเจออุปสรรคปัญหาอยู่นั่นแหละเนาะห้าไม้เท้านะน่าจะมีปัญหาบุคคลรอบข้างนั่นแหละเนาะนะคะ ห้าไม้เท้านี่คือน่าจะมีปัญหาในเรื่องของเขาต้องไปต่อสู้ฝ่าฟันการแข่งขันการทำมาหากินของเขาได้เนี่ยคนคนนี้นะประเด็นหลักเลยคนนะคะกลุ่มหนึ่งก็คือเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกำลังทำงานทำเงินพยายามเก็บเงินเก็บทองเนี่ยเพื่อที่จะมาสร้างรกรากปักฐานกับคุณแน่นอนเลยคนคนนี้นะเมื่อพลังงาน The Sun The Wheel เกิดขึ้นขยายกันแบบนี้สองดาบสองดาบเขาก็ไม่มีแรงเท่าไหร่แล้วเมื่อพลังงานไพ่ The Sun มา The Wheel มาแบบนี้คนคนนี้กลับมาแน่แล้วเมื่อกลับมาแล้วก็มั่นคงด้วยกลับมาแล้วก็เป็นพลังงานของการริเริ่มจากจุดเล็กๆนะคะโยงไปถึงจุดที่มั่นคงเลยหนึ่งเหรียญน่ะนะหนึ่งเหรียญแปดเหรียญสามถ้วยกลับมาแล้วก็ได้เฉลิมฉลองได้การมีการไปนัดแนะทานข้าวออกไปไปสังสรรค์เฮฮามีการเฉลิมการแต่งงานได้ไหมมีเพราะพลังงานสามถ้วยเป็นพลังงานของไพ่เฉลิมฉลองไพ่พลังงานของการ งานวิวาห์งานสังสรรค์ได้ขยายกับ The Sun เนี่ยกลับมานะคะเพื่อนๆวินกจะเสี่ยงทายให้อีกใบหนึ่งใต้ของ Page of Pentacles นี่คืออะไรนะคะเราดูนะว่าเขาจะบอก confirm ว่าจะได้เป็นกลับมาแล้วจะเป็นปึกแผ่นไหมหรือยังต้องต่อสู้อะไรอยู่อีก แต่บอกตรงๆตอนนี้มันยังมีปัญหาแหละเขายังเจอปัญหาอยู่นะ Chariot คนคนนี้กลับมาแน่ ชาวคนนี้นะคะพลังงานของคนชาว กรกฎเด่นเนาะกรกฎเมษนะคะ เมษกรกฎเด่นนะพลังงานนี้นะคะแต่ก็เมื่อถ้าราศีมาครบหมดก็มีเออพลังงานไม้เท้าก็มีก็มีครบหมดนั่นแหละค่ะค่ะเนาะมีทั้งธาตุดินน้ำลมไฟมาครบหมดแหละแต่ราศีที่โดดเด่นมากที่สุดก็คืออ่าราศี กรกฎนะคะกรกฎกับเมษนะคนคนนี้กลับมาแน่นอนกลับมาแล้วมั่นคงกลับมาแล้ว มันต้องรอโชคชะตาคุณสองคนนะนะมันต้องรอโชคชะตาจักรวาลพัดพามันถึง perfect timing ของคุณกลับมารอบนี้คุณก็ได้การปลดปล่อยการสว่างไสวการประสบความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะคุณสองคนตอนนี้เจอปัญหาอุปสรรคที่มันมืดบอดก็คือมันเหมือนลังเลจะเอายังไงดีจะไปต่อจะพอแค่นี้จะไปทางนู้นจะไปทางซ้ายทางขวาดีปัญหาก็รุมเร้าคุณเต็มไปหมดเลยส่วนปัญหาก็ด้วยภาระหน้าที่นะเมื่อไพ่ปัญหาเขาขยายเนี่ยนะแปดเหรียญกับไพ่ปัญหาเนี่ยคนคนนี้กลับมาแน่นอนแล้วก็กลับมาแบบเมื่อเขาเตรียมพร้อมแล้วเมื่อเขาสตาร์ทเครื่องเนี่ยพุ่งเลยเนี่ย Chariot ขยายกับ Knight of Knight of Swords เนี่ยอัศวินถือดาบเนี่ยคนคนนี้ไม่ช้าเมื่อเขาพร้อมแล้วเขารู้ว่ากลับมาเขาชัดเจนได้เนี่ยคือสตาร์ทเครื่องมาแบบไม่ยั้งเลยค่ะแล้วกลับมาเขามั่นคงด้วยจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆพลังงานของคนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานของชาวรักต่างวัยได้เหมือนกันเพราะพลังงาน Page of Pentacles เกิดขึ้นเนาะเด็กถือเหรียญนะคะพลังงานของเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้นะคู่รักของคุณเนาะหรือเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่หน้าตาอ่อนเยาว์แต่วัยเดียวคุณหรืออายุมากกว่าคุณก็ได้มันเป็นรักต่างวัยอ่ะก็เด่นเหมือนกันชาวรักต่างวัยนะคะไพ่นี้เนาะแล้วก็เขากลับมาไหมพลังงานของคนที่คุณรอเขาเนี่ยกลับมานะคะเมื่อถึง perfect timing ของคุณมาถึงเขาคนนี้กลับมาแน่นอนนะคะ อืมเนาะพลังงานไพ่เมื่อกลับมาแล้วก็ The Sun มาไม่จำเป็นต้องขยายอะไรอีกแล้วเพราะมันสวยมากๆแล้วอ่ะ เออเมื่อ The Sun มาเนี่ยคือ perfect timing ของคุณมาถึงจักรวาลเหวี่ยงให้คุณสองคนได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยคนคนนี้รักคุณมากๆนะมองคุณคือความสุขนะมองคุณคือความสุขคือแสงสว่างคือสิ่งที่อบอุ่นคุยกับคุณอยู่กับคุณแล้วมีความสุขนะอืมเขามองค่าในตัวของคุณมากๆคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีค่าสำหรับเขามากแต่พี่นกก็ไม่รู้แหละด้วยอุปสรรคปัญหาจะไม่สาธยายว่าปัญหาอะไรของคุณสองคนที่เจอกันเยอะแยะมากมายห้าไม้เท้าสองดาบนะมันเป็นปัญหาที่ให้คนสองคนอ่ะมันต้องห่างไกลกันอยู่ตอนนี้อุปสรรคปัญหา ในเรื่องของการทางไกลคนคนนี้เป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนได้ชาวต่างชาติได้นะมันมีความแตกต่างกับคุณแหละถ้าอยู่ในประเทศเดียวกันก็อาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือเขาคนนี้อาจจะต่างวัยจากคุณเยอะๆก็ได้นะเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณเยอะๆหรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาเยอะๆหรือไม่เยอะก็น้อยหรือ น่าจะเป็นพลังงานของคนแตกต่างเนี่ยเด่นเพราะเป็นไพ่ใบแรกเพราะคนนี้อาจจะเป็น ชาวทางไกลชาวต่างชาติได้ทางไกลไกลไม่ใกล้นะคนนี้อยู่ไกลคนไม่ได้อยู่ใกล้ถ้าใครที่มีพลังงานคู่รักอยู่หน้าบ้านแบบนี้ไม่ใช่และหรือพลังงานของคนที่มันอยู่ใกล้กันแต่ใจอะไกลกันนะแต่เนี่ยพลังงานนี้มันบ่งบอกว่าใจมันใกล้กันแต่กายอยู่ไกลนะนี่คือพลังงานของคนที่อยู่ห่างไกลกันชัดชัวร์พลังงานของเขาคนนี้คือชาวทางไกลรักต่างถิ่นต่างแดนละนะฮะอาจจะต่างจังหวัดต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมนะฮะต่างสีผิวเขาว่าเป็นจีนคนเป็นไทยหรือญี่ปุ่นกับไทยอะไรได้หมดนะอืมเนี่ยเป็นความต่างนั่นแหละเห็นไหมเขาสีดำกับสีขาวอะเนาะพลังงานของความแตกต่างเนาะนะฮะแล้วเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยคนคนนี้เป็นคนที่โชคชะตาพัดพาให้คุณสองคนได้มาเจอกันคุณสองคนไม่ใช่พลังงานของความบังเอิญแน่นอนที่ได้มาเจอกันนะคะแล้วเดี๋ยวโชคชะตาก็พาให้คุณมาเจอแล้วก็เอาคุณออกไปเดี๋ยวก็โชคชะตาก็เหวี่ยงให้คุณกลับมาอย่างนั้นแหละมาถึง perfect timing ของคุณสองคนมาถึงไม่ต้องกลัวเพราะพลังงานไพ่ของการแต่งงานเกิดขึ้นเด่นชัดมาก The Sun นะเนาะนะฮะคนคนนี้เดี๋ยวจะกลับมาสู้ในความสัมพันธ์นี้ต่อและตอนนี้นะ หลักๆเลยคือ กลุ่มหนึ่งอะบุคคลชาวเราคนที่ตอนนี้กำลังขยันข้ามเข่งหาเงินหาทองเนี่ยเดี๋ยวกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ต่อนะ กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ต่อเนี่ยตอนนี้เขากำลังคร่ำเครียดในเรื่องของการงานเก็บเงินเก็บทองของเขาอยู่แหละจะสร้างฐานะให้มั่นคงเนี่ยนะแล้วบางคนบางคนบางท่านก็เปิดจะเจอปัญหารอบข้างด้วยเจอปัญหาการเงินด้วยเนี่ยบุคคลข้างๆเนี่ยไม่ยอมรับไม่คุณสองคนคบกันได้แล้วแต่ปัญหาของคุณสองคนที่เจออยู่มันมืดอ่ะมันยังหาทางออกไม่ได้เนาะ ค่ะเนาะก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเนะเขากลับมาแน่นอนกลับมาแล้วก็จะกลับมาเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อนนะคนนี้เขาไม่หวือหวาเออดูใต้สำรับสักใบโอ้โหสิบถ้วย Hermit แล้วก็ Strength คนนี้มาแน่นอนอืม The World มาแน่นอนเพื่อนๆคนนี้มา คนนี้กลับมาแน่นอนแล้วกลับมาได้เป็นครอบครัวกับคุณด้วยนะไม่ขยายหลายใบแล้วนะคะใต้ของใต้สำรับนี่คือเขาเล่าต่อเพื่อนๆถ้าเราจะเปิดดูแต่ถ้าเราไม่เปิดดูก็จบแค่นั้นเพราะพลังงานก็สวยแล้วเพื่อนๆไม่รู้จะเอาอะไรมาดีขนาดนี้นะคะเพื่อนๆก็ดู The Sun ก็มา The World ก็มาคนคนนี้ ไปไหนไม่ได้หรอกก็ต้องวนอยู่ในชีวิตของคุณแหละเนี่ยแค่เท่านี้ก็พอแล้วนะคะคนคนนี้กลับมาแล้วจะกลับมา เป็นครอบครัวกับคนได้มีการเข้าพิธีวิวาห์อย่างแน่นอนหนึ่งเหรียญก็บอกแล้วเนี่ยเห็นซุ้มประตูที่จะเข้าวิวาห์ไหมพิธีวิวาห์ซุ้มประตูของการงานเฉลิมการมงคลแล้วก็มีสามถ้วยนี่ก็ไพ่ของการเฉลิมฉลองเนี่ยชัดที่สุดแล้วไพ่เนี่ยก็เมื่อขยายอีกเขาก็มาแบบอีกอีกเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้ไพ่เขาเล่าแบบนี้ต่อแล้วค่ะกลับมารอบนี้คนนี้ชัดเจนกับคุณแล้วแล้วก็มั่นคงต่อคุณด้วยแต่บอกตรงๆกลับมาเขาไม่ได้หวือหวานะคนนี้เขากลับมาเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อนเนี่ยพลังงานของ Page of Pentacles นี่คือคนที่จะกลับมาเริ่มต้นจากจุดเล็กๆเริ่มต้นสานความสัมพันธ์ใหม่ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆพัฒนาเก็บเงินเก็บทองแล้วก็มีการแต่งงานชัดเจนแน่นอนได้เป็นครอบครัวอยู่กันอย่างมีความสุขแน่นอนค่ะเขาคนนี้กลับมาสมหวังอย่างที่คุณรอนะคะอืมนะก็ประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเราดูข้อความนิดหนึ่งแล้วกันเนาะว่าเขาคนนี้ถ้าบอกคุณได้อยากบอกอะไรคุณบ้างอยากบอกอะไรคุณบ้างคุณที่เฝ้ารอคอยเขาอยู่นะฮะอาจจะมีพลังงานของคนที่ติดต่อกันยากไหมอยู่ห่างไกลการฝนตกเพื่อนๆนะคะฝนตกเนาะ เขาคนนี้ Strength นะคะแล้วก็ Hermit เนาะเดี๋ยวก็สิบถ้วยแล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ The World นะ สิบถ้วยคนสองคนนะไม่ต้องกังวลละ ได้กลับมาแต่งงานเป็นสามีภรรยาแน่นอนไพ่ของการแต่งงานก็มาอีกนะ The Sun The World สิบถ้วยสามถ้วยเนี่ยพลังงานไพ่แต่งงานหมดเลยนะเออพี่นกเนี่ยเรียนไพ่กับอาจารย์ท่านไหนรู้ไหมทุกคนน่าจะรู้จักดีอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม รู้จักเนาะเออท่านได้รางวัลพี่นกก็เห็นท่านได้รางวัลทุกปีเลยนี่แหละพี่นกถึงได้สนใจแล้วไปเรียนกับท่าน อ่าเนี่ยท่านบอกว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนๆจะได้เป็นเกร็ดความรู้นะ The Sun The World สิบถ้วยสามถ้วยนี่คือไพ่ของการแต่งงานไพ่ของคู่แท้คุณสองคนคือคู่แท้เมื่อเจอคู่แท้เนี่ยมันต้องเจอสอบไงคู่แท้มันไม่ได้อยู่กันง่ายๆหรอกเนาะถ้าไม่ใช่ระดับบุญที่สูงกันจริงๆมันต้องเจอสอบก็คือต้องใช้กรรมกันก่อนนะเออมันธรรมดานะคะ The World ก็ยังต้องหมุนวนอยู่ในหมุนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันนั่นแหละกลับมาแล้วมั่นคงมากคนนี้นะฮะอืม มั่นคงนะ คุณสองคนไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนี่ยไพ่ของการแต่งงาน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 เกิดขึ้นถึงสี่ใบเลยโอ้ก็ให้มั่นใจแล้วรอต่อไปกลับแน่นอนแล้วกลับมาแบบมั่นคงด้วยคนนี้อาจจะเป็นเด็กได้นะ Page of Pentacles นะคะอาจจะเป็นพลังงานของเด็กก็ได้มาดู I am very jealous person นะคะ เขาบอกว่าเขาอะเป็นคนที่ขี้หึงนะรู้ไหมเนี่ยเขาบอกคุณเขาฝากไพ่มาบอกคุณอะไรอีกที่เขาอยากบอกคุณ คำนินทา gossip only hurt more คำนินทามีแต่ทำให้ต้องเจ็บปวด คุณนินทาอะไรเขาแล้วเขารู้เหรอเขาถึงได้พูดแบบนี้ ก็ไปเลือกดูว่าใช่ข้อความคุณหรือเปล่านะ คุณสองคนก็รู้กันดีแหละ คุณสองคนก็ครับคบกันระดับหนึ่งแล้วนะ I need more balance นะคะ ก็เข้าใจแหละนะง่ายๆนะ maybe นะคะเขาบอกว่าเขายังต้องการพื้นที่ความสมดุล อาจจะ อาจจะเขาบอกว่าอาจจะ อาจจะอะไร You make my heart full คุณทำให้หัวใจของฉันของคุณอิ่มฟูเนี่ยเขามีความสุขมากเลยสามถ้วยเกิดขึ้นเห็นไหมเมื่อสักครู่ ถ้าเวลาเขาได้อยู่กับคุณเขามีความสุขมากมากคุณคือความสุขของเขาอะโลกทั้งใบเนาะ The World มาดูอีกสุดท้ายคืออะไรคะ เขากลัวที่จะพูดกับคุณ เขากลัวที่จะติดต่อสื่อสารแล้วพูดกับคุณนะอืม อีโก้เนี่ยเขามีอีโก้ อีโก้มันกัดกินใจเขาเขาถึงได้นิ่งแล้วก็ไม่ติดต่อหาคุณไหมล่ะเนาะ Will you choose me ก็คือคุณจะเลือกฉันไหม คุณจะเลือกผมไหมครับค่ะ อะไรอีกใบหนึ่งเนาะ I just dream with for everything เขาบอกว่าเขาฝันถึงเรื่อง ในอนาคตและทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวของเราสองคนนั่นแหละฝันวางแผนอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ในหัวเขาได้แต่ฝันนะนะใต้สำรับคืออะไรการ์ดข้อความ I think we should go slow down นะคะเขาบอกว่า เออแล้วก็ you matter ก็คือคุณถูกแล้วนะคะ เขาบอกว่าคุณทำถูกแล้วนะ เขาบอกว่าเราอ่ะควรต้องค่อยเป็นค่อยไปนะไปแบบช้าๆไม่ต้องเร่งรีบนะ นี่แหละแล้วก็สิ่งที่คุณทำอ่ะคือถูกแล้วนะเนี่ยก็ความทั้งหมดที่เขาอยากบอกคุณเพื่อนๆก็น้อมรับพลังงานไปนะคะคนคนนี้ ที่คุณรอเขาอยู่เขาจะกลับมาไหมกลับมาค่ะเนาะประมาณนี้สวัสดีค่ะ